เทียนเหลืองเทียนใหญ่นะ
เทียนใหญ่น้ำหนึ่งแพ็คโอนตินหนึ่งแพ็ค
น้ำสอง
เอาขนมลูกด้วย
น้ำสองขวดเล็กนะ
ขนม ขนมมาโอนตีนด้วย
เดี๋ยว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 ให้แม่เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
มีนมอะไรก็เอามาด้วยด้วยเอาขนมมาด้วย
ตี
เดี๋ยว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 
บาตี
อ่ะ
กินนม
ขาขา ขา ค่ะทุกคนเราก็ มาซื้อของนะคะซื้อของไป ถวายพระนะคะ โอวัลตินห่อหนึ่ง แม่สั่งเรามาเมื่อกี้นะ อึ อึ ไป ฮะ ไปรดน้ำมนต์พระนะคะเอ้ยไปรดน้ำมนต์พระวสันไปพระรดน้ำมนต์รถ ป้าแกนหนูเอาน้ำสองแพ็ค แล้วก็เทียนเทียนใหญ่ด้วยจ้ะแล้วก็ธูป
เอาน้ำแพ็คขนาดไหนจ๊ะ
อันเล็กจ้ะสองแพ็ค
ของอะไรเอ่ย
ของสิงก็ได้จ้ะ หนูหาเม็ดไม่เจอน่ะ
นี่ไงหยิบเลยเอาไหนหยิบไปเลยลูกหยิบ
โอวัลตินล่ะ
โอตินได้แล้ว
เป็นแพ็คหรือเป็น
เป็นซอง
อ๋อ
เอาที่เอาเอาทูบด้วยไหม
เอาทูบหนึ่งจ้ะเทียนหนึ่งจ้ะ เอามาซื้อของนะส่วนเจโบก็เลือกขนมลูก
มีของแยกเนาะ
จ้ะ
บวกน้ำร้อยหนึ่ง
ก็ แลคตาซอย อันนี้ซื้อนม ซื้อนมไปให้พระนะคะทุกคน ก็เราก็จะซื้อแยกนะคะอันนี้ เราก็จะเอาแลคตาซอย หนึ่งแพ็คแล้วก็อ่า เป็นนมอีหยังนมเปรี้ยวเนาะเอาเอางาดำดีกว่า เป็นงาดำด้วย อ่านี้ดีกว่านี่ แพ็คเดียว ไอ้ชิบุ โอ้ย นี่นะคะ อันนี้เป็นของเรานะ
เช็ครวมกันใช่ไหมคะ
จ้ะ
ห้าสามสองบวกนมยี่สิบแปดกับ ห้าสิบหกร้อยสิบห้าลูก
จ้ะ อ่านมแพ็คแพ็คละเท่าไหร่จ้ะคะอันนี้
อะไรคะห้าสิบห้ากับ
อันนี้ กับ
ยี่สิบแปด
จ้ะ
หกร้อยสิบห้าให้น้ำมาหนึ่งพันก็จะเหลือสามร้อยแปดสิบห้า
นี่ของเรา พระมีสี่เรารู้เราดูมาแล้ว
ศึกษามาแล้วใช่ไหม
ใช่
ศึกษาดูใจมาแล้ว
สามร้อยแปดสิบห้าหรือสามร้อยจ้ะ
เอามาในถุงแล้วหนูใช่ช่วยกัน
เขียดดิจะไปทำบุญทองหายมัน
มีแดงมีได้ไง
จ้ะ
อันนี้อาชีพของให้หนูอันนี้
เจอันนี้ไว้ข้างในเหรอ
ไว้ข้างนอกนั่นอันนี้ของเด็กเอาไว้ อันนี้ไว้ข้างนอกไป
ไปหยิกนู่นเลย กำลังจะถึงแล้ว
ต้อง
มือเบอร์โทรทัศน์มือ
เมื่อก่อนนึกที่ดูแต่โทรศัพท์แบบนี้ในช่วงนี้มันช่วงโควิดไง
อากิติ้งย้อยมือมันมือ
มันแบบเป็นช่วงโควิดไม่ได้ไปไหน
เจ้ามือแต่รถจรูด
ช่วงก็ภาษาคอยบัว
มือแต่รถจรูดเนาะไงมือมือตกกดแต่มือพงไอ้สิเด้ พงการ์ตูนเขาฟังไหนเนี่ย อืม
มาจับจับเฮ้ยจับเรื่องมาดูการ์ตูน
มาราเอิญน่ะเหรอ
อยู่เกิด
เออขโมยอะไรย่า
เป็นขโมยไข่ยาใช่ไหม
ไปเมื่อเช้าขโมยอะไรของย่ามาบอก
เนี่ย
รถมาเยอะมากตั้งแต่เข้ามานี่ก็เห็นประมาณ
โมตะไปปรึ
สองสามคันแล้วนะคะวันนี้ วันอีหยังเนาะค่ะวันดีนะคะวันดีวันงาม
วันพระ
มันพระจะนาม
บอเมน
เอาละ
มันพระ
อีกสองวันเติมเนาะวันพระ
อืมแม่น
วันที่สิบสี่
ดูทางนะคะทางสมกับ
เออ
อ่า ไม่ได้ล้างรถจริงๆค่ะความแดงๆนะคะพี่ เราก็จะถึงวัดแล้วค่ะอีกนิดนึงนะคะ
ทะเบียนรถคันก่อนออกไปว่าทะเบียนรถอะไรไม่ได้ดู
วัดไกลมาก
ทำไมแม่
เราจะซื้อหวยเนาะ
อืม
เห็นว่าหนึ่งแปดอะไรวะ
วันนี้วันที่หยังสิบสองบ่
อืม
มีแม่มี
นี่เลย
บนไออะไรนะ ไอนี้กดลงตาน่ะ จะมีทูบ
ไปทางไหน
ถ้าซื้อแล้วถือก็พอซื้ออยู่เด้อ
โอ้ซื้อถือกันเนาะบ่ซื้อลอตเตอรี่เด้งตะเดซับ ให้พี่จุไปบอกหวย ก็บอกลอตเตอรี่หกตัว ถูกสามสิบล้านจะมาสร้างกุฏิให้หลวงตา
อืม ดูตาทาง
ไม่พูดแล้วเด้อไม่พูดแล้วเด้อ
เออถ้าถูกสามสิบล้านจะมาสร้างจริงๆถ้าได้ซื้อสามสิบล้านอ่ะ
ถ้าหกล้านล่ะสร้างไหม
หกล้านก็สร้าง
สร้างนิดนึงเหรอ
สร้างนิดนึง หนึ่งแสนอะไรอย่างงี้น่ะ
นี่จะถึงแล้ว
ก็จริง
แต่ที่หกหกล้านหนูก็คิดว่าไม่จะสร้างสักล้านหนึ่งไม่สร้างหนึ่งแสน
มาดู
ลูก
นะสัน
สาวนุ่นที่ขึ้นวัดกัน
หลานเยอะ เพราะว่าลูกหลานเยอะตะทีจ้ะ
ขึ้นภูเขา
นี่บอกขมาตรา
อัน
นะคะ
ลอตเตอรี่สามสิบล้านมัดติงกูอยู่ต้องเอาหรือ
นี้ต้อง ต้องใส่เกียร์ต่ำเนาะ
จ้ะตะทีแต่จี
ตัวคืนจ้ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันมองวัดเลยนะคะทุกคนเจติมก็น่าจะนอนอยู่บนรถนะคะ
อืมกูเวียนสวยหรือรถใบจุดตะปอม
ฮะ เตเมเตวิกโร ไม่หาอะไร ให้เลยเด้อไม่ให้เลยเด้อ <laughs> แม่อย่านะแม่อย่านะ ถึงวัดแล้วนะคะทุกคน
ใครใครถือ
แม่ไม่ได้ซื้อของกับเขา
เอ้ยใครถือ อันนั้นไม่ถือ
อันนั้นถือได้จังไหนล่ะลูกเอ้ย <laughs> ถือลูกก็พอแล้ว
อะไรอ่ะ
ลูกเอาทำไมน้ำมันแตกหมด
มั้ง เอ้า ไหน
โอ้มาก
นี่
จริง
เออ มันเต็ม
ๆมาเอามา
เอามามา
ทำไมมันแตก ไม่ไปเจ็บเบะ
แล้วไม่รู้จะลงยังไง
ถ้ามันแตกก็ไม่ต้องเอามามั้ง
อะไรนี่ งู
ในโยเกิร์ตใครเขียน
กูขี่กา อีกอย่างสิเต้
อ๋อจะลง
มามามา
โยเกิร์ตเขียนทำไม
ข้างข้างยา มาข้างมาข้างมาเดินลื่นล้ม
เดินดีๆเด้อปลางเด้อแม่
ขึ้นหรือเปล่า
มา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  โอ้สงสารแต่คนนอนอีกแล้ว น้องเอ้ย อยากมาเจอ
มาวัดก็หลับนะคะ
แต่มาวัดแต่รับ ย่างที่หลังย่าง ใช่
เอ็งจะมาจับมือน้องทำไมน้องมันนอนอยู่เดี๋ยวมันก็ตื่น โอ้ดูหลวงตาได้โต๊ะใหม่
โอ้หลวงตาได้โต๊ะใหม่
ยังสวยเลย
โอ้
ไอ้โต๊ะไม้สวยจังเลย
หลวงตาได้โต๊ะใหม่
นั่งขึ้นมา นี่ขึ้นมาเร็ว
โอ้หลวงตามีประตูด้วย
อยู่ก็ปิดมาอยู่แล้วครับ
แต่ว่าอยู่
<laughs>
เข้าเหมือนเดิม
ป่ะจ๊ะ
ตอนตอนเรามายังไม่มีประตู
เนี่ย อ่ะมาพี่ว่า
ขึ้นมาดิ ลื่นมากโอ้โห
นี่หันหน้ามาไปนั่งใกล้ๆไปเอารถมาก่อน อ่ะไป ไปกราบใกล้ๆ
เออมันจอดไว้มันที่จอดที่ไหน
ให้หลวงตารดน้ำมนต์นะ
ให้ทุกเทียน
เออนั่นแหละเข้ามาเลย
มาเทียนมานี่นี่มาไว้ตรงนี้นะเนี้ยนี่เออเออ
เออ
คนนี้นายเทียนแม่
อยู่นั่นแหละเนี่ย
เป็นตรุยด้วย
นี่เทียนตรุยตา
เออโมเออ
ของเหลืองจ้า
อืม
เอ้ย ป้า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 
โอ้ปะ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 
แล้วเราจะไปไหนอีก
เอามาฟังดูตา
อ๋อ สิบปรัม
กินไหม
ปรัม
ตินปรำถูกปร
ถูกปรำ
เออสิบปรัมตามบิดนามา
ำมาแล้วมาแล้ว เอาหมุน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  มามา
อ๋อ